สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้วันอังคารนะคะ เรามีนัดกันทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันค่ะ วันนี้นะคะครูหญิงจะสอนเด็กๆทำนี่เลย การ์ดวันพ่อค่ะนะคะ หน้าการ์ดเนี่ยนะคะเขาเขียนว่านะคะ Happy Father's Day นะคะ ก็คือสุขสันต์วันพ่อนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆนำการ์ดวันพ่อแบบนี้ออกมาเลยค่ะ ที่คุณครูได้แจกให้นะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะพับครึ่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ เอามุมกับมุมชนกันนะคะ จับไว้ แล้วก็เอามืออีกด้านหนึ่งรูดไว้ค่ะนะคะ จับแน่นๆนะคะ กระดาษจะค่อนข้างแข็งนิดนึง นี่เราก็จะได้การ์ดแบบนี้ค่ะ นี่เปิดเข้ามาแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ต้องระบายสีตรงนี้ให้สวยงามนะคะ ด้านในค่ะ ครูหญิงจะให้วาดรูปนะคะ 1 วาดคุณพ่อนะคะ หรือจะเป็นคุณปู่หรือว่าคุณตาก็ได้นะคะ 1 คนนี่แล้วก็วาดเด็กๆ1คนนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นเด็กผู้ชายก็วาดรูปเด็กผู้ชาย ถ้าเด็กๆเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ก็วาดรูปเด็กผู้หญิงไปนะคะ เพราะฉะนั้นในนี้จะมี2คนค่ะ คุณพ่อกับเด็กๆ คุณตากับเด็กๆ คุณปู่กับเด็กๆก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ครูหญิงทำมาเรียบร้อยแล้วนี่ อันนี้ของครูหญิงเห็นไหมคะ ครูหญิงระบายสีสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ครูหญิงก็วาดรูปคุณพ่อแล้วก็ครูหญิงตอนเล็กๆนะคะ ตอนเป็นเด็กเล็กๆ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะกำลังจับมือคุณพ่อไปเที่ยวแน่เลยนะคะ แล้วครูหญิงขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ให้เด็กๆเขียนว่านะคะ I love daddy นะคะ เริ่มจากตัว I ค่ะเด็ก ลากลงนะคะ ปิดบนปิด I นะคะ love L O V E นะคะ I love daddy D A D D 2ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็ตัว D แล้วก็ Y นะคะ นี่ครูหญิงแอบถามคุณแต้วมานะคะI love daddy นะคะ ก็คือหนูรักคุณพ่อนั่นเองนะคะ เขียนคำว่า I love daddy ระบายสีหนูกับคุณพ่อให้สวยงามนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็ทำให้สวยงามค่ะ ถ่ายรูปคู่กับผลงานมา1รูปนะคะ แล้วการ์ดอันนี้นะคะ ไม่ต้องส่งให้ครูหญิงนะคะ เราจะไปมอบให้คุณพ่อนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราทำการ์ดให้ daddy เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ครูหญิงขอฝากใบงานในแบบฝึกหัดอีกหนึ่งเล่มนะคะ ให้เด็กๆหยิบเล่มนี้มาค่ะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ เล่มสีชมพูนี่นะคะ นี่นะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าท้ายๆเลยค่ะ หน้าท้ายๆนะคะ จะอยู่ในหน้าท้ายๆนะคะ นี่นะคะ เป็นหน้าที่ 26 นะคะ นี่หน้า 26 มี 2 กับ 6 นะคะ นี่คำสั่งบอกว่า เราควรปฏิบัติตนอย่างไรในวันพ่อวันแม่ นะคะ ระบายสีภาพกิจกรรมในวันพ่อและวันแม่ แล้วเขียนคำตามรอยประนะคะ นี่นะคะ ภาพที่ 1 ค่ะ ให้เด็กๆดูค่ะ เป็นภาพที่นะคะ มีเด็ก2คนกำลังถือดอกไม้ให้คุณพ่อ จะต้องเป็นวันอะไรคะเด็กๆ วันพ่อนั่นเองนะคะ ตามรอยประเขียนว่า วันพ่อ วันพ่อนะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ ซึ่งวันพ่อนะคะ จะตรงกับวันที่ 5 ธันวาที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ รูปนี้นะคะ เป็นรูปที่เด็กๆกำลังมอบดอกไม้ให้กับใครคะเด็กๆ คุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเป็นวันแม่นั่นเองค่ะ วันแม่ วันแม่นะคะ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆระบายสีทั้งวันพ่อแล้วก็วันแม่ให้สวยงามนะคะ ถ่ายรูปคู่กับแบบฝึกเล่มนี้มาอีกหนึ่งรูปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูหญิงฝากแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ